โอ้เหมือนเคยเข้ามาป่ะ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยโอเคไม่เคย ฉากสวยกันเนี่ย เออใช่ไม่เคยเพราะว่าเหมือนกับเป็นหอคอย โหเวล35พระเจ้าเธอ อย่าล่วงโอเค ล่วงไปแล้ว มีอะไรด้านนี้ไหมไม่มีนะ ไปเลย โอเค เมมเบอร์ อ้าวมี
Bet you can't keep up with me.
หุ่นยนต์อีกต่างหากโอ้ยโยโยโยต้องพุ่ง2ที
I'll race you there.
โอเคมันชะงักนี่ไงเอาตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่มันแรง อุ้ยนั่นไงโหเกือบโดน หลังๆเริ่มเป็น หลบบ้างอะไรบ้าง โอเคมันชะงักไป ก็ โอ้ยเกือบ โอเคผลไป
Escapes my sights.
แล้วก็อติล่ม โอ้ย
I must leave no stone unturned.
นี่แน่ลุยเลย ด้วยโนเอล
I'll catch up.
โอเคหลบการตบ โอ้ย
Someone needs assistance.
โอเคดาบแสง
Wood.
โอ้ยชอ
I'll catch up.
อุ้ยมันทำไมมัน แรงอย่างงี้วะ โอเคตัวล่อ โอเคล่วงไปแล้ว พลัง เด็กตายพลังธาตุดูหูรู้สึกว่า ด้านนี้จะเกินตัวไปหน่อยไหมเนี่ย โอเค โอ้ โอ้ โอ้
Bet you can't keep up with me.
ฝนไฟ
No one escapes my sight. That's cheating. Bet you can't keep up with me.
โอ้ตรงนี้มันเหมือนแบบ โอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้วจ้าโอเค โอ้แค่ห้องแรกเนี่ย กินอาหารครับ ทุกปั๊บทุกประการ โอเคแล้วก็ เบนน่า โอเคกันไฟ
I'll race you there.
โอเคตัวดิตล่า โอ้ยมันหมุนไม่ยอมเลิก โอเคตัวใหญ่ตายแล้วที พลังไฟกระจาย อันตีลม เอโลแตก
Dodge this! Oh, so sorry.
โอเคตัวใหญ่ เรียบร้อย โอ้โหขนาดห้องแรก เรามี โอ้ บินสินะ โอเคไปโน้นดีไหม คือไปโดยที่ไม่สู้เลยดีไหม ไปเลย โอเค ประตูคืนชีพ
Bet you can't keep up with me.
ตายตายเอาตัวเล็กกับตัวน้อยเอาให้มันเหลือเป็นตัวไป พลังธาตุ โอเค พลังธาตุลมกระจายไฟ เกโลหลุด
No one escapes my sight.
ฝนไฟ โอเคเรียบร้อย นี้มีอะไรบ้าง เหมือนด่านนี้ไม่ค่อยจะมีกล่องให้ โอเคประตูเปิดนึกว่าจะไม่เปิดเพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าตรงกลางทางนั้น โอเคไม่มีกล่องให้เราเลย ไป อ๋อนี่มีห้องท้าทาย ไปเริ่ม ภายใน 480 วินาที
Disappear!
ฆ่าตัวง่ายๆก่อนละกัน ลูกธนู พลังธาตุกระจาย เกสำลี ดาบหิน แสงของโนเอล ฝนไฟ
Cool it. This moment will be frozen. Don't push your luck.
พลังธาตุกระจาย เตะตายไปหนึ่งตัว
With the wind!
อ๋อธนูจะกลับมาอีกเหรออ๋อ ทำไมธนูกลับมาแสดงว่าไปเป็น เจ็ตของมันใช่ไหม พลังธาตุลม เหลือ6 นาที โอเคเรียบร้อยการท้าทายเสร็จสิ้น โอเค ประตูด้านข้างไม่มีอะไรนะ ตรงนี้มีแสงโอ้โหพื้นเป็นมีแสง นึกว่าอะไรไปต่อ ซ้ายขวาหน้าหลัง โอเคไม่มีอะไรตรงนี้ อุ้ย เกือบเอ้ยนั่นไง โอเค ไม่ใช่กระไดนะเราต้องกระโดดไป เปิดประตูคืนชีพ โอเค ยิงเลเซอร์นี่มันก็หลบง่ายๆนะ โอเคมีทะเลหมอกอยู่ข้างล่าง ก็คือลงไปก็ตายใช่ไหม โอเคไปต่อ มีธนูน้ำแข็ง อ๋อเป็นน้ำนี่นาตรงนี้ โอเคดีมาก ไม่ให้มัน ยิงใส่เรา โอเคเรียบร้อยโอ้ พลัง เติมสักหน่อยครับ โอเค ไป มันมีเลเซอร์อีกต่างหากโอเค ไป โอ้รถถัง โอเคจะล่อ โอเค พลัง ลมธาตุ ไปตัว โอเค มีเวทน้ำแข็ง พลังลมกระจาย โอเค มีใช้อีก ก็คือก็กดต่อ โอ้ยตัวนี้อีกแล้ว ไงดีรอจังหวะ นั่น กระจายพลังธาตุ
What's the hurry? What's the hurry? What's the hurry?
โอเคพลังน้ำแล้วก็กระจายธาตุลม โอเค โอ้ยโดนไกลๆตัด อันตีลม โอเคหน้านี้จำได้ต้องเข้าใกล้ โอเค โอ้โหโดนตก
Cool it!
ต้องมีไฟด้วยจริงๆแล้ว ให้มันโอเวอร์โหลด เกกันไกลไม่โดนดีมาก
Let it rain.
Freeze!
โอเคหลบ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
Dodge this! This
โอเคต้องทำตัว นี้ให้เร็ว
Disappear! Freeze!
โอเคเพิ่มมาได้อีกนิดหน่อยดีมาก โอเคกรรไกรแล้วก็ทุบ เรียบร้อย การเพิ่มระดับโลกเมื่อระดับโลกเพิ่มขึ้นสมบัติที่รับก็จะมีมากขึ้นค่ามากขึ้นแน่นอนว่าศัตรูที่เดินเตะๆอยู่ในโลกก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน โอ้จริงเหรอเออดีจัง โอเคมีก็อ๋อเสร็จแล้วเหรอดีมาก ระดับโลกที่2แล้วเย้ดีใจ เดี๋ยวต้องออกก่อนถึงจะเปิดดูได้นะระดับโลก ก็ ประมาณนี้ นะ ด้านนี้